สวัสดีครับผม อ้าว ลืมเห็น <laughs> เออ ตัวเล็กลงมองไม่ค่อยเห็น เออ จริงๆนะเนี่ย ดูผอมลงนะเนี่ย
ตัวเล็กลงจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้แอดมินรวมตัวกันแล้ว
เฮ้ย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  สุดเซอร์ไพรส์เลย FC
ขึ้นนะคะแอดมินน้องมิวนะคะ
โอ้โห
มาที่ คุณแม่ไป
สวัสดีครับผม โอ้โห นี่แบบ คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
คิดถึงจังเลยขอบคุณนะคะ ไม่ได้มาเกือบได้มาโดน ไม่ได้มา ไม่ได้มา
เป็นการรวมตัวของอดีตแอดมินทั้งสามท่านนะฮะ
พูดถึงว่าปีหนึ่งมันก็เหมือนแป๊บๆเนาะ
เออ จริง
ไม่ถึงปี
เดือนอะไร เดือนอะไร
ประมาณกี่เดือน
เดือนอะไรตอนนั้นอะ
ธันวา
ธันวา อ๋อ 8 เดือนนะฮะ สำหรับแอดวิวกับแอดเต๋อนะฮะ
ภารกิจต่อไปวันนี้ทำอะไรคะลุงพันธุ์ เตรียมความพร้อม
ไปขนจาน เรียกไปช่วยขนจานที่วัดเลย งานแรก
โอ้ย แอดเต๋อมาพอดี
เอาคนงานมาส่ง
อ๋อ
เอาคนงานมาส่ง กรรมกรแบกหาม
โอ้ เห็นเพิ่นลงตะลงงัวอยู่ฝั่งนู้นใหญ่
โอ้ย มันแน่นอน
การเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หน่อไม้ก็หน่อนี่ได้สามหมู่บ้าน
หาเห็ดหาหน่อไม้หาผักบุ้ง
หาผักบุ้ง
เราเข้ามาเรายังไม่ได้ขออนุญาตคนในพื้นที่เลยนะ
เออ อยู่ไหนไม่รู้
โน่นอยู่ศาลาองค์พระ ไปขออนุญาตเข้าพื้นที่
นี่มาถูกที่ถูกเวลาแล้ว เพราะต้องการคนเทปูน
ใช่แล้ว
ไปเลย
แอดเต๋อมาพอดีเลย
ให้ลุงพันธุ์พาไปแนะนำงานเลยนะ
ไปโอมด้วยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นแอดมินไทเกอร์ ถ่ายคลิปให้มนโอม พอลุงทำงานเยอะ ลุงพันธุ์ก็ช่วยลุงได้นะ หลายทางนะ เราก็เลยมาอาสา
ถ่ายคลิปด้วย
ครับผม โอ้
อะไรเอ่ย
ดอกไม้
ตกใจหมด คิดว่าเจออะไร
วิ่ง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 อ่ะ ปุ๊เร็วๆสิ ปุ๊อ่ะ โอ้ แดดเปรี้ยงจริงๆนะ คุณผู้ชมดูนะครับ โอ้ จากคลิปช่วงเช้าที่เห็นแต่เมฆสีดำสีเทานะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นขาวฟ้านะครับ นี่แหละนะฮะ ข้อดีนะครับ ปูนของเราก็แห้งไวนะฮะ ลุงเสือกำลังเกลี่ยหน้าปูนอยู่นะฮะ แล้วก็มีชาวบ้านจากบ้านสรศรีนะครับผมนะฮะ นำเต็นท์มาตั้งมากางให้แล้วนะ โอ้ น่าภูมิใจปลื้มใจอย่างยิ่งนะครับผมนะฮะ ไงอ่ะ โอ้กำลังเป็นบาริสต้า
ก้นกับเพื่อนเสื้อกับเพื่อนคือเก่าแบบเก่าเลยบ่มีเปลี่ยนแปลง
มาถึงที่ต้องสั่งกาแฟเลย
สั่งสิสั่งโอ้มาถึงที่ต้องสั่งกาแฟ
ก็ทาง ลูกหลานแอดมินเนาะ
มีคนทำเด้
นะลุงกำลังชง นะเมนูเครื่องดื่มนะให้กับนะชาวบ้านที่มาช่วยตั้งเต็นท์ในงานนะฮะ
ผู้ใหญ่จากบ้าน
แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลัง เขาเจ้ากำลังปูเต็นท์
บ้านสรศรีเนาะทางผู้ใหญ่เพื่อนเนาะ
แมนแมน
นะครับเพื่อนมากางเต็นท์นะครับ
นะนำทีมโดยนะผู้ใหญ่ปานของเรานี่เองนะฮะ สวัสดีครับผู้ใหญ่ปาน
สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปไหนเนี่ยพี่เสือไม่เห็นพี่เสือนานแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปดูแลแม่ครับ นี่นะฮะลุงเสือกับบ่าวมืดกำลัง นะเกรดหน้าปูนนะฮะ โอ้ยเอาน้ำเอาอะไรมาให้ลูกชายกินแน่ยาชิเนี่ย
จักจะมาท้ายเหรอ
เออ ไม่ได้สนใจลูกชายเลยยาชิเนี่ย
จักแต่เวลามาถ่าย
<laughs>
จักแต่เวลามาถ่ายได้เด่น ยางมากนี่ต้นไม้ที่
รู้ไหมว่าแม่มาจากไหนมาจากตลาด
บุซื้อของมาฝากเลย
เออ
มักสลีนะเด็ก
<laughs>
จะกินขนมก็มี จะไปกินแล้วเนาะขนม
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะมัน มหัศจรรย์เกินคาดจริงๆนะฮะ โอ้ แต่แบบนี้นี่
ปูนจะขวัญจากงานจากงานนะลูกเนาะ
ยอดนะฮะปูนแห้งไวดีมากนะครับ
จากเวียกจากงานนะลูกเนาะ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ลูกคอยไปแห้งดำบาน
เออนั่น
มา มาสัมภาษณ์ลุงเสือก่อน
<laughs> โอ้อบอุ่นคึกคักนะฮะเวลานี้นะครับ นะฮะตอนนี้ชาวบ้านสรศรีก็ มา จีบผ้า ต่อนะครับผมนะฮะ ฝีมือก็สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม
ข้างหน้านี่ขอบถนนเลย เชื่อมทางกันเลย เวลา FC มาก็มาจอดหน้าเรา
ก็ขอขอบคุณนะฮะชาวบ้านสรศรีทุกท่านนะฮะ โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ปานี่นะครับ นำลูกบ้านนะฮะ มาช่วยงานทุกครั้งนะเวลาเรามีกิจกรรมนะมีงานอะไรก็ตามเนาะนะครับ
กินน้ำ ป้าจะไม่เอาน้ำให้เพื่อนเลยนี่ก็ได้
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดด่านให้กำลังใจ ลุงช่างด้วยนะครับ
รอก่อนนะ8 นาทีก่อนนะ